ขอบคุณที่ ช่วยพี่แบนนะครับ ขอบคุณที่อยู่กับพี่มาหลายปีนะน้องน้องชายน้องเล็บของพี่ วันเกิดของเองพี่ก็ ไม่ขออะไรมากใช่ไหมพี่ก็ขอบอกเองว่าเองก็มีพี่ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็ทักมาหาพี่ได้ ปวดหัวตัวร้อน แม่ป่วยพ่อตายอะไรก็ทักมาได้พี่ยินดีช่วยนะครับ แล้วก็ ที่ผ่านมาพี่ก็ไม่เคยให้เงินอะไรเองแม้แต่บาทเดียวไม่รู้ว่าเคยให้เปล่าจำไม่ได้แต่ที่แน่ๆคือเองจะมีพี่ตลอดไป แม้ในตอนที่พี่เลิก stream แล้ว ถ้าเกิดว่าเองลำบากพ่อตายแม่ป่วยอะไรก็ทักมาได้นะเองป่วยเองไม่มีตังค์นู่นนี่นั่น200-300พี่ให้ได้ค่าข้าวค่านู่นนี่นั่นพี่ช่วยได้ แล้วก็ พี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็นั่นแหละก็มีแค่นั้นแหละ สู้ๆนะพี่เต๋าชีวิตตอนนี้ติดงานข้างนอกอยู่ขอโทษด้วยพี่พี่เหมือนเป็นพี่แท้ๆผมเลยแมวตัวนี้ไม่เคยทิ้งพี่ติดงานข้างนอกอยู่ใช่ไหม
ถ้าเราขับรถสู้เขาแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
มึงจะเลือกงานหรือจะเลือกกู ถ้ามึงบอกว่ากูเป็นพี่ชายแท้ๆมึงอะ มึงจะเลือกงานหรือมึงจะมานั่งแบนคนให้กู มึงคิดดีๆนะ ถ้ามึงบอกมึงเป็นน้องกูอะ เต๋าพี่อย่าบ้าโอเคงั้นมึงไปทำงานเดี๋ยวกูจะหาคนใหม่รอมึงละกันมึงต้องกลับมานะ ได้ เดี๋ยวกูจะหาคนใหม่มาแทนมึงก่อน คิดหนักเลยเอ้ยไม่ต้องคิดหรอกพี่แซวเล่นมึงก็ไปทำงานมึงไป